อะไรเธอกับฉันไม่มีความสัมพันธ์ตอนไหน
อะไรนะ
มันคือเพลง
เธอไม่เห็นเหรอทุกคนก็เห็นกันทั่วนะว่าความสัมพันธ์ของเรามันลึกซึ้งขนาดไหน
หยุดว่าแป๊บนึงหนีก่อนแล้วพวงมาลัยก่อน ได้
ได้จ้ะ
ได้ใช่ไหมคะอ้าว
อ้าว อย่ามาทำให้ฟินแล้วก็หนีไปสิครับ
ขอบคุณค่ะ อ้าวเฮียจะพูดต่อพูดมา
ก็นั่นแหละความรักของเรามันก็ลึกซึ้งทุกคนเขาก็เห็น
ลอง
ใช่
อืมพี่เจ พี่เจ โอ๊ยผ่านมาเป็นปีแล้วแกยังไม่หยุดรถนะจริงๆชีวิตสักที
เจมคิดว่าคนเราเนี่ยคนเราเนี่ยมันต้องทำอะไรต้องเสมอต้นเสมอปลาย
คืออะไร
คือ
คือว่ายังไงก็ต้องว่าอย่างนั้นน่ะ
คือนิสัยเราเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องเป็นอย่างนั้น
อ๋อเหรอ
แต่ว่าหน้าตาเนี่ยอาจจะดีขึ้นได้นี่ไม่ไม่ไม่เถียง
เฮ้ยอันนี้ไม่เถียงจริงไม่เถียง
ใครเหรอใครจะดีขึ้นเราดีขึ้นนะเราไม่ได้ความขนาดนั้น
เราเรา อะไร
ไปถึงเราเราดีขึ้นไหมเราหน้าตาดีขึ้นไหม
ก็ ดีเออดีดี
เธอก็หน้าตาดีเหมือนกัน เรานี่เหมาะสมกัน
อาจารย์
แล้วต่อไปต่อไปเธอเธอต้องลองไหม
ต่อไปเหรอ
ต่อไปเธอต้องลองไหมดูสิ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วเราเราพูดกันคนละเพลงเดียวไงเนาะไปเราไปสานความสัมพันธ์ต่อข้างล่างเถอะ
เฮ้ยต่อไปเป็นคู่จิ้นเราอ่ะ
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย